สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดไพ่เพื่ออ่านดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนมีนาคมนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับผู้ใดเลยก็ได้นะคะ ฟังเพลินๆฟังเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตค่ะ สิ่งดีๆรับไปสิ่งไม่ดีขอให้ปล่อยผ่าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านและรับพลังงานดีๆร่วมกันนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่มาล่าช้าไปนิดนึง เนื่องจากช่วงนี้ผู้อ่านเองก็ต้องฟื้นฟูร่างกายจากความเจ็บป่วยนะคะ บางครั้งก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยเวลาที่พูดนะคะ ถ้าหากว่าผิดพลาดพลั้งไปในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ชาวราศีตุล ประจำเดือนมีนาคมนะคะ เจ้าชะตาราศีตุลคุณได้ไพ่ The Hierophant ค่ะ Hierophant นะคะเป็นพลังงานของผู้ปฏิบัติก็ได้ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับผู้อื่นนะคะ หรือเมื่อเร็วๆนี้คุณเพิ่งจะไปไหว้พระทำบุญ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณก็ได้ค่ะ ใบต่อไปนะคะ อัศวินถ้วย Knight of Cups 7ไม้ค่ะ 4ดาบ 2ดาบนะคะ 5ดาบ เด็กดาบค่ะ Page of Wands Page of Swords ขออภัยค่ะ The Empress High Priestess The Hangman 6ดาบค่ะ The Fool ชาวราศีตุลในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับข่าวใหม่ๆ ที่คุณจะต้องตัดสินใจ เพื่อเป็นการ เปลี่ยนหรือปรับให้ชีวิตของคุณนั้นก้าวไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ จะได้รับข่าวที่แปลกใหม่ที่ทำให้ชีวิตมีความหวัง ในจังหวะนี้นะคะสำหรับใครที่มีลูกหนี้คุณมีโอกาสที่จะทวงหนี้ได้สำเร็จค่ะ มีโอกาสที่คนตกงานอยู่นะคะคุณจะได้งาน ไม่ว่าคุณจะสอบแข่งขันสิ่งใดนะคะหรือแม้แต่ท่านที่ทำงานมานานสอบแข่งขันเลื่อนวิทยาฐานะ หรือคนที่ทำงานอิสระประมูลงานสอบแข่งขันในเรื่องการงานคุณก็จะได้งานค่ะในช่วงนี้คุณมี inspiration มีแรงใจแรงกายในการสู้การบุกการลุยนะคะ บางท่านอาจจะมีความขัดแย้งในด้านการงานนะคะ มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจเปลี่ยนงานก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆคิดนะคะถ้าหากว่ามีงานมารองรับคุณก็สามารถที่จะออกไปสู้ได้ลุยได้เลยค่ะในช่วงนี้หรือบางท่านนะคะมีปัญหาในด้านธุรกิจก็ขอให้คุณนั้นปรับเปลี่ยนวิธีคิดปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจค่ะจึงจะแก้ปัญหาได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งใดที่เป็นปัญหาแล้วคุณยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะขอให้คุณนั้นลองไปขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่คนที่คุณนับถือคนที่มีตำแหน่งหรือคนที่มี คุณวุฒิวัยวุฒิมากกว่าคุณนะคะจะสามารถ ให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษากับคุณได้ค่ะแต่บางท่านนะคะคุณเองนั้น มีความคิดมีการตัดสินใจของคุณแล้วแต่คุณก็ยังลังเลสงสัยไม่แน่ใจว่าจะไปซ้ายดีหรือจะไปขวาดีนะคะในช่วงนี้นะคะบางท่านมีพลังงานของการที่กำลังจะไปเริ่มต้นทำงานใหม่ๆโยกย้ายถิ่นฐาน คุณสามารถทำได้ค่ะดวงนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทางไหนในช่วงนี้นะคะคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ บางท่านอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะสามารถทำได้ค่ะในช่วงนี้นะคะ บางท่านที่มีปัญหาด้านการงานการเงินนะคะ คุณสามารถที่จะ แก้ดวงด้วยการเดินทางนะคะช่วงนี้เป็นโอกาสดีๆค่ะที่คุณจะปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณด้วยการเดินทางนะคะท่องเที่ยวไปยังสถานที่ที่ติดริมน้ำไหว้พระทำบุญหรือวัดที่ติดน้ำมีพญานาคหรือติดทะเลก็ได้ค่ะหรือบางท่านอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศได้เลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บ้านของท่านเองนั้นก็อุดมสมบูรณ์นะคะยิ่งเป็นบ้านที่จัดสวนอย่างร่มรื่นนะคะก็จะให้ความสุขกายสุขใจกับท่านได้ค่ะ ในช่วงนี้จริงๆแล้วเจ้าชะตาเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีนะคะเป็นคนที่มีแรงบุกสู้ลุยสุขภาพแข็งแรงแต่ตกที่ความคิดของเจ้าชะตาค่ะคุณเป็นคนที่เป็นวิตกกังวลวิตกจริตนะคะในช่วงนี้ เหมือนเป็นคนที่ขาดความมั่นใจหรือตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาด บางครั้งอารมณ์เหวี่ยงวีน ไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจไปซ้ายหรือไปขวานะคะ ขอให้ลองปรับเปลี่ยนพลังงานความคิดของตัวเองดูค่ะ เพราะพลังงานรอบด้านของคุณนั้นดีมากเลยค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณ พบเจอกับปัญหาในด้านการงานที่ยังได้รับข้อมูลข่าวสาร ไม่เต็มที่หรือ ยังไม่แน่ใจในสิ่งที่คุณได้รับมา ขอให้คุณนั้นลองศึกษาข้อมูลดูค่ะ สิ่งที่คุณคิดทำนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คนโสด คุณมีโอกาสพบรักกับคนที่ มีเสน่ห์ เจ้าชู้มีเสน่ห์น่ารักนะคะ จากการเดินทาง หรือจากการท่องเที่ยวได้ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะต้องห่างจากคู่จากการเดินทางเพื่อไปแก้ปัญหาด้านการงานนะคะ บางท่านขอให้ระวังนะคะ คู่ของคุณอาจจะเจ็บป่วย ต้องพักผ่อน 3-4 วัน ไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงนะคะ หรือบางท่าน สุดเลยก็คือมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ตั้งท้อง มีบุตร ถ้าหากว่าช่วงนี้ยังไม่พร้อมก็ป้องกันกันดีๆนะคะ ในช่วงนี้เจ้าชะตาบางท่านนะคะ มีโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภจาก เลขที่บ้าน หรือ จากลูกในครรภ์ได้ค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ถือว่าเจ้าชะตาราศีตุล คุณเป็นคนที่มีโชคดีนะคะ มีพลังมีแรงใจในการทำงาน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชี้นำทาง มีโอกาสในแนวทางใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตมีความหวัง มีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ขอเพียงให้คุณนั้นปรับเปลี่ยนพลังความคิดค่ะ อย่าคิดตกคิดลบหรือวิตกจริตเกินเหตุ ตัดสินใจทำสิ่งใด ขอให้คุณนั้นตัดสินใจอย่างเฉียบคม อย่าลังเลสงสัยค่ะ ช่วงนี้ต้องลงมือทำนะคะ เป็นโอกาสที่คุณจะต้องลงมือทำ ไม่ว่าสิ่งใด หากมัวแต่คิด สิ่งนั้นไม่สามารถที่จะก้าวเดินไปค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่นะคะ สิ่งหนึ่งที่ขอให้เจ้าชะตาระวังคือ ระวังที่คุณนั้นจะไปเป็นมือที่3หรือชักนำมือที่3เข้ามาทำลายชีวิตคู่ตัวเองนะคะ ชีวิตคู่ของคุณตอนนี้อุดมสมบูรณ์สำหรับคนมีคู่และคนโสดก็มีโอกาสพบเจอคนดีๆอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังการทำนายในคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ